ลัคนา ราศี พิจิก มีใครลัคนาราศีพิจิกบ้าง มีใครลัคนาราศีพิจิกบ้างพิมพ์ขึ้นมาหน่อยสิครับ เนี่ยมีเกณฑ์ปลดหนี้นะ จะเป็นหนี้กับสถาบันการเงินหนี้ไฟแนนซ์หนี้บุคคล หนี้รักอันนี้ก็ไม่รู้จ้ะ ก็มีเกณฑ์ที่จะปลดหนี้ได้ นะ พิจิกนะฮะอันนี้ก็เด่นมากคุณแคทน้ำฟ้านะฮะพิมพ์ขึ้นมาให้อีกมีน้ำใจมากคุณชุมพลนะครับโชคดีนะครับนะฮะชอบอ่านชื่อ FC มีปัญหาอะไรป่ะ เขาทักทายกันน่ะ นะฮะคุณพัฒสอนบอกว่าฮ่าฮ่าโอ้ยนี่ท่วมหัวอาจารย์เอาตายแล้ว นะคะต่อไปก็ถ้าเกิดอยู่ในลัคนาที่บอกก็มีโอกาสที่จะหนี้สินเบาบางลงนะ ลัคนาราศีที่สองก็คือลัคนาราศีพิจิกนะคะ นะฮะคุณยุ้ยคนสวยบอกว่าจริงค่ะอาจารย์เริ่มแล้วค่ะนะฮะลัคนาราศีที่สองนะคะ นะฮะ อาจารย์ถืออะไรคุณนึกแล้วต้องสงสัยอีกคุณคิดว่ามันคืออะไรเนี่ยคุณคิดว่าผมนั่งพูดอยู่เงี้ย แล้วก็มีไฟแวบๆอ่ะคุณคิดว่ามันคือกระติกน้ำเหรอ โอ้ยกูเอ้ยนะฮะ นะฮะนะลัคนาราศีตุลลัคนาราศีแรกลัคนาราศีที่สองคือลัคนาราศีพิจิก ที่มีเกณฑ์จะได้ปลดหนี้ปลดสินหรือว่าจ่ายเพิ่มขึ้น ขี้สงสัยหายเลยจับอันนี้ก็ต้องถามอันนี้ก็ต้องถามก็ไม่ไงเล่าไม่เนี่ยเห็นไหมเล่าคิดว่าจะเอากระติกน้ำมาแขวนไว้ไง นะครับ นะลัคนาราศีพิจิก นะครับมีเกณฑ์จะปลดหนี้ นะคุณเจี๊ยบสบายดีขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ พิจิกนะพิจิกนะนะครับนะครับพิจิกนะครับนะติดตามอาจารย์ทุกช่องทางเลยพิจิกปลดหนี้สักครึ่งก็นอนหลับสนิทและค่ะอาจารย์ขอให้หนี้เบาบางลงหรือหนี้หมดเลยนะคะแล้วก็แบบว่าพอตื่นมามีฟีลแบบโอ้ อันตัวเราพัดสอน วันนี้จะไปใช้ตังค์ที่ไหนดี อย่างเงี้ยนะฮะวันนี้อันตัวเราพัดสอน จะไปใช้ตังค์ที่ไหนดี โอ้ วันนี้จะไปช้อปปิ้งที่ไหนดีเนาะเงินมันเยอะเหลือเกิน อย่างนี้เลยนะให้มี feel แบบนี้เลยแหละนะคะนะอันนี้เป็นคำอวยพรนะครับอวยพรจากใจเลยนะ เอาพัดสอนบอกว่าไปไกลสุด7 7คืออะไรวะอ๋อเซเว่น ไอ้ฮะเซเว่นไปไกลสุด7เราก็นึกว่า7คืออะไรนึกว่าเป็นชื่ออะไรอ๋อเซเว่น นะฮะก็ไม่รู้แหละนะฮะยังไงขอให้ปลดหนี้ได้เบาบางลงนะฮะแล้วก็เงินเหลือ คือก่อนนอนก็มานั่งคิดเอามือไก่หน้าผากเงี้ยคุณมาสอน เอ้ยพรุ่งนี้จะตังไปใช้ที่ไหนดีวะ เอ้ย หงุดหงิดจริงๆเลยอย่างนี้เลยนะ feel นี้เลยนะฮะ เขาบอกไปไกลสุด7เราก็คืออะไรวะอ๋อเซเว่น ก็ที่หลังใส่เลข11มาให้หน่อยเถอะนะฮะบางทีซินแสหมิงก็อาจจะดูดวงเก่งดูฮวงจุ้ยเก่งเนี่ยแต่ก็บางทีก็ซื่อบื้อนะผมเนี่ย <laughs> เออไม่เฮ้ย นะฮะ แม่นทุกดอก ค่ะคุณพรทิพย์สุกัสนะคะ นะลัคนาราศีตุลลัคนาราศีพิจิก สองลัคนาราศีนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ปลดหนี้ให้เบาบางลงในเดือนเมษายนตรงเนี้ยเดี๋ยวดาวจะขยับย้ายอีกหลายดวงมาก นะฮะนะครับนะครับ นะฮะ ปลดหนี้ได้จะเลี้ยงข้าวอาจารย์สักจาน โอ้กูซื้อเองก็ได้มั้งข้าวไอ้ห่าเอ้ยเซเว่นก็มีไอ้ห่าที่เป็นแบบถ้วยๆอ่ะถ้วย15 บาทซื้อประจำโอ้ยจะเลี้ยงข้าวสักจานหนึ่ง นี่ก็ดีใจน้ำตาไหลเลยเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะ ฉีดตาได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยกูเอ้ยกูก็อ่านตั้งนานเนี่ย ปลดหนี้ได้จะเลี้ยงข้าวสักจาน โอ้ย ยังไงก็ขอบคุณที่มีน้ำใจนะ ไม่ต้องเลี้ยงหรอกจ้าส่ง สติ๊กเกอร์อะไรมาก็ได้แค่นี้ก็ซึ้งใจแล้ว เนี่ยพูดประชดเนี่ยฟังรู้ไหม <laughs> อ้าวโอเคเฮ้ยน่ารักเว้ยจะเลี้ยงข้าวสักจาน แล้วกลับมึงต้องออกเองนี่กูเป็นภาระกูอีกเลี้ยงข้าวมาหากลับไม่มีต้องออกกลับเองอีกกูเอ้ยเอ้า <laughs> นะคุณจุ๋มสวัสดีบอกคุณจุ๋มบอกคิดถึงค่ะอาจารย์นะ